เดียว น่าจะไหลให้อีกหน่อยนะ โอเคครับ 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 สวยงาม สวยงาม279 บาทว่ะ ได้อยู่ เฮ้ย เข้า free game มา โอเค bet 8 free game มา ขอดูดุขอดูดุแบบดุดันไม่เกรงใจใครอ่ะ แบบดุดันไม่เกรงใจใครอ่ะ ขอสักทีเหรอวะ ไป สวย สวยงามครับ สวย ไป ไปต่อครับ จังหวะนี้ เฮ้ย
คำเตือนไม่เกรงใจใคร คลิปวิดีโอนี้อาจจะมีเนื้อหารุนแรงมากเกินกว่าจะรับได้ เช่น การเล่นแล้วหมดตูด เพราะงั้นอาจเกิดความอันตรายต่อผู้ชมได้ ผู้ชมควรจะเพิ่มอายุตัวเองให้มากกว่า 18 ปี ก่อนรับชมด้วย ที่สำคัญกรุณากดไลค์กดแชร์ก่อนเริ่มดูทุกครั้ง จะดีที่สุด For
โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนแล้วก็ทุกท่านนะครับพบกับผมช่อง @K Channel นะฮะ ก็ช่องแท้ช่องเดียวต้องมีโลโก้สีเหลืองๆนี้ติดแปะไปทุกที่เลยนะครับ โอเค มาก่อนจะรับชมคลิปเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้กับทั้งคลิปนี้และก็ช่องนี้ด้วยนะฮะ ฝากแค่นี้จริงๆนะครับผม อ่ะ วันนี้เราอยู่กับ mahjongway ทุน 200 นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายอีกแล้ว เราก็จะปั่น bet ที่เราคุ้นเคยแล้วก็ชำนาญกันต่อไปนะ bet 4นี่แหละ ไป จบยังไงไม่รู้แต่ bet 4เนี่ยแน่นอนสุดละในชีวิตเรานะ เดี๋ยวเพิ่งเปิดเทอร์โบแล้วกัน ขอหมุนไปสัก10ที20ทีกัน ถ้าเกิดมันแบบดวงมันดีอะไรดีแล้วค่อยว่ากันนี่ไง เข้าฟรีมาละ เนี่ยเริ่มเกมมาก็ดีเลย เริ่มเกมมาก็เอาเรื่องเลย ดีเลยทีเดียวเชียว ไป เข้าฟรีเร็วก็แตกเร็วให้ด้วยนะ ไป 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 สวย สวยงามครับ สวย ไป ไปต่อครับ จังหวะนี้ เฮ้ย มันเป็นค้างๆกันล่ะ เดี๋ยว ค้างอะไรเนี้ย เฮ้ยโอเคกลับมาละกลับมาละ แม่ค้างกระตุกไปช่วงเวลาหนึ่งนึกว่าจะไปซะละกลับมาแล้วนะกลับมาละ โอเค85 บาทได้อยู่ ซิบซิบซิบ ซิบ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  โอเค24 บาทได้อยู่นะ นี่ไง56 บาทได้อยู่ไหลต่อฮะจังหวะนี้เปี้ยงโอเคสวย แล้วก็ไหล เอาเรื่องอยู่ ไปครับผม ไปครับผมไป โอเคสวยเอ้ย158เอาเรื่องแล้วไหลจังหวะนี้โอเค390แล้วก็เตียงต่อฮะ จะ100 เท่าแล้วว่ะจะ100 เท่าแล้วว่ะ ได้อยู่นะถ้า100 เท่ามาอย่างเงี้ย โอเคฮะถือว่าเปิดได้สวยเปิดได้ดีเลย222 บาทครับ ตอนนี้ยอดรวม390ละ อีก10 บาทเพื่อได้100 เท่านะ มันจะไม่ยากหาหรอกมั้งแค่100 เท่าเนี่ย ขอเทอร์โบหน่อย เปรี้ยงสวยไหลเปรี้ยงสวยไหล เฮ้ยเข้า free game อีกแล้ว bet 4มาเมื่อกี้ได้เยอะแล้วขออีกสักหน่อยขออีกสักรอบฮะ ขออีกสักรอบ ขอโหดๆมาสักรอบมา เมื่อกี้ก็ไม่ถึง100 เท่านะแต่ก็ เกือบละใช้คำว่า100 เท่าก็ได้ไป390อีก10 บาทเอง สวยครับผม โอ้ยไปต่อฮะไปต่อไปต่อ จะบอกว่าจ่ายรอบเมื่อกี้เราจะไม่จ่ายอีกนี้นะ ไหลไปฮะ ไหลไปครับ69 บาท มีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหม มีอีกไหม มันเป็นทรงเงียบๆแล้วล่ะมีอีกไหม มีอะไรก็ไหลมาเถอะมีอะไรก็ไหลมาเถอะ เอ้ย อย่าบอกนะจ่ายจะจ่ายมา90 บาทจริงๆเลย สวยครับเต็มหน้าไปเฮ้ย115 บาทโอเคมาละมาละ มาละมาช้าแต่มานะ200ว่า213 บาท ไม่200อ่ะมัน เรียกคนนี้ได้เปล่าวะ ครึ่งเดียวอ่ะ50 เท่า มา ขยับเบ็ดหน่อย สูตรปรับเบ็ดแล้วเข้าเลยนี่ยัง วันนี้ยังไม่ฉายแสงเท่าไหร่ยังไม่ฉายแสงเท่าไหร่ โอเค240 บาท วันนี้ยังไม่ฉายแสงนะ240ฟึบ โอเค โอเคสวย217อ่ะ ได้อยู่ได้อยู่223 บาทครับผม งามๆมาสักที ปึ้ง สวย เกือบจะไหลต่อสักหน่อย ไป ไปสวย ไหลได้ครับแบบนี้ แบบนี้ไหลได้ฮะ68 บาท ขยับกันหน่อยแล้วกันขยับเบ็ดกันหน่อยแล้วกันปึ้งปึ้ง สวย ไหล80 บาทมา โอ้โหนิดเดียว น่าจะไหลให้อีกหน่อยนะ โอเคครับ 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 สวยงาม สวยงาม279 บาทว่ะได้อยู่ เฮ้ยเข้า free game มา โอเค bet 8 free game มาขอดูดุขอดูดุแบบดุดันไม่เกรงใจใครอ่ะแบบดุดันไม่เกรงใจใครอ่ะขอสักทีเถอะวะ ขอสักทีเถอะวะแบบดุดันไม่เกรงใจใครอ่ะ ไปครับขอสวยๆขอสวยๆ ไป เฮ้ยอย่าดิ ทำไมมีแววจ่ายน้อยอย่างนี้วะ เริ่มมีแววนะ เริ่มมีแววนะ โอเคครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย93 บาทมันใช่ปะเนี่ย ใช่ปะเนี่ย10ขอ free game แก้มือไหม ขอแก้มือไหมอีสวย ขอแก้มือขอแก้มือ อันนี้มันไม่ไหวแบบน้อยแบบน้อยเกินอะ อึ๊บ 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 อึ๊บเดี๋ยว อึ๊บ เอาแล้วเอาแล้วไม่จ่าย ไม่จ่ายเลยเหรอจะไม่จ่ายเลยเหรอ จะไม่จ่ายเลยเหรอ สวย มาช้าแต่มาชัวร์ใช่ไหม มาช้าแต่มาชัวร์ชัวร์จริง เฮ้ยอีก3รอบขอสวยๆเถอะขอสวยๆเถอะ เบ็ด10นะเว้ยจะมาจ่าย90 บาทเลย70 กว่าบาทไม่ใช่ เปี้ยงสวย เปี้ยงสวย มามา มามาขอแบบดอกเดียวคุ้มได้ไหม ขอดอกเดียวคุ้มจริงๆ120เจ๊ง โอ้ย โอเค200โอเคอ่ะพักก่อนก็กัน ไปต่อคลิปหน้าคลิปนี้รู้สึกมันไม่มาก็คือไม่มาพูดยากอะ ทีเกมมันดีช่วงแรกช่วงหลังไม่มาโอเคฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันบ๊ายบายครับผมเก็บ1,800นี้ไปต่อยอดดีกว่านะ